การเงินของผมเนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยผมจะจะเก็บเงินสัดส่วนใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นต้นไปเนี่ย เอาไว้ทำทุนเป็นเงินหมุน เพราะว่าธุรกิจเสื้อผ้าเป็นธุรกิจที่ ต้องจ่ายเงินสดเป็นหลัก แล้วก็จ่ายเงินเดี๋ยวนั้นเลย คือเราจะรู้สึกว่าเราต้องต้องแฟร์กับทางทางผู้ผลิตด้วย ก็คือเก็บเงินไว้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการในการลงทุนต่อ แต่ว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของผม จะเก็บไว้เป็นจ่ายค่าจิปาถะ พวกแบบค่า พนักงาน ค่าเช่าร้าน แล้วก็ค่า อินเทอร์เน็ต ค่าไฟให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นการลงทุน โดยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการลงทุนกับอสังหา ก็คือ อาจจะผ่อนคอนโด หรือว่าถ้าเก็บเป็นเงินก้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มัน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 นิ่งโดยที่ไม่ทำอะไรแล้วเนี่ยอาจจะซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนี่คือช่วงในในยุคสมัยนี้ยุคยุคหลังยุคโควิด แต่ว่าก่อนอันนี้ผมจะลงกับพวกนาฬิกา แต่ส่วนใหญ่เพราะว่าจริงๆเป็นคนที่แบบ ชอบ invest กับเสื้อผ้าบางอย่างที่มันไม่ได้จมอ่ะคือแบบอย่างมันจะมีรองเท้าบางรุ่น หรือว่าของวินเทจบางอย่างที่เวลาเราซื้อไปเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินของเรา เรามาขายต่อบางทีมันได้กำไร มันไม่ได้แบบว่า แช่เงิน ผมจะไม่จะไม่จะไม่เอาเงินแบบฝากธนาคารเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นทรัพย์สินซะมากกว่า ผมไม่ค่อยเชื่อในการในการเก็บเงินโดยที่ให้ฝากธนาคารหรือว่าหรือว่าเคยเอาเงินไปเล่นหุ้นแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ทางตัวเองเลย หรือว่าการเล่นพวกแบบ currency ก็ไม่ใช่ทางตัวเองเหมือนกันรู้สึกว่าเราไม่มีเวลากับกับมันมากขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าเราอยากลงทุนอะไรกับสิ่งที่เราที่เราอินจริง ๆ อย่างเสื้อผ้าบางตัวตอนนี้ผมว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเด็กหลายๆคนก็มาเริ่มมาแบบมาลงทุนกับเรื่องรองเท้า บางรุ่นที่แบบเฮ้ยมันเป็นมัน exclusive จริงๆ มันเป็น limited จริง ๆ คือซื้อไว้หรือว่าหรือว่าเก็บไว้อะมันก็มีมีการมีมูลค่าที่มากขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอพอเล่นไปเล่นมาก็เริ่มรู้สึกว่ามัน มันจบที่ตัวแบบพวกแบบนาฬิกาหรือว่าหรือว่าเฟอร์นิเจอร์บางตัวอะไรอย่างนี้มากกว่า ที่เรารู้สึกว่ามันเป็น passion เราด้วยเป็นความสนใจของเราด้วย แล้วก็เป็นรสนิยมของเราอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบ พอพอผมรู้สึกว่าผมไปเล่นหุ้น หรือว่าไปเล่นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันไกลตัวเกินไปแล้วเราไม่ได้หมกมุ่นมันมากอ่ะเราทำมันไม่ได้ดีอ่ะ